พริก มะเขือ ถั่วฝักยาว ดอกผลไม้อื่นๆ ที่มันเหี่ยวแล้วร่วง รวมไปถึงใบเหลืองแล้วร่วง วิธีการแก้ง่ายๆครับ ด้วยของสิ่งนี้ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีไหมครับพี่น้อง คลิปนี้ครับบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน มาคุยกันเรื่อง ดอกร่วง ดอกพริก มะเขือ ถั่วฝักยาว รวมไปถึงพืชอื่นๆ ที่มันเหี่ยวแล้วร่วงนะครับ รวมไปถึงใบมันเหี่ยว ใบมันเหลืองแล้วร่วง ผมมีวิธีการแก้ ซึ่งทดลองทดสอบกับพืชของตัวเองแล้วมันได้ผลนะครับ ด้วยการใช้สิ่งนี้ครับ ผงชูรสครับพี่น้องนะครับ ใช้ผงชูรสเนี่ยไปแก้ปัญหาดอกที่มันเหี่ยว ดอกที่มันร่วงนะครับสำหรับพี่น้องที่เจอปัญหาเกี่ยวกับดอกเหี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวพริกมะเขือ รวมไปถึงดอกพืชผักผลไม้อื่นๆนะครับ เกิดอาการเหี่ยว เราแก้ปัญหาหลายด้านแล้วนะครับ เสริมปุ๋ยเสริมน้ำเสริมฮอร์โมนกำจัดแมลงยังไง มันก็ยังเหี่ยว มันก็ยังร่วงนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยผมก็พบเจอมากับตัวเองนะครับ ทั้งถั่วฝักยาว ทั้งพริก ก็แก้ปัญหาด้วยการทีแรกนะครับ ผมก็แก้ด้วยการเพิ่มน้ำเพิ่มปุ๋ยนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนฉีดทางใบ รวมไปถึงกำจัดจำพวกแมลงต่างๆ ที่คิดว่ามันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงดอก แก้ทุกอย่างเลยครับ แต่ดอกมันก็ยังจะเหี่ยว มันก็ยังจะร่วง ผมก็เลยก็เอาเจ้าผงชูรสนี่แหละครับ เอาผงชูรสมาผสมน้ำนะครับหนึ่งช้อนครับ ใช้ผงชูรสเนี่ยหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งเป้นะครับสิบหกลิตรหรือยี่สิบลิตรก็ได้ ของผมเนี่ยผมใช้ถังสิบหกลิตรนะครับ คนให้เข้ากัน แล้วนำไปฉีดพ่นให้กับถั่วฝักยาว มะเขือ หรือว่าพริก ซึ่งดอกที่มันเหี่ยว หรือใบที่มันเหลืองทำท่าจะร่วงไม่ร่วงแหละ ดอกที่เหี่ยวก็ทำท่าจะตายทำท่าจะร่วงนะครับ ผมก็ฉีดไปด้วยผงชูรส ปรากฏว่ามันได้ผลครับ ดอกมันจะคือผมจะฉีดตอนเช้านะครับ ฉีดเหมือนกับฮอร์โมน ฉีดตอนเช้า พอช่วงสายๆมาบ่ายๆเย็นๆดอกมันฟื้นขึ้นมาครับ ดอกมันไม่เหี่ยวครับ ดอกมันฟื้นคืนชีพมาแบบ อัศจรรย์ใจนะครับ ซึ่งมันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับ ว่ามันได้จริง ผมก็เลย นำมาแชร์นำมาพูด แนะนำให้กับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ดอกเหี่ยวแล้วร่วงนะครับ ถั่วฝักยาวหรือพริกหรือมะเขือ หรือดอกผลไม้อื่นๆที่มันเหี่ยวนะครับ ซึ่ง เติมน้ำไปแล้วเติมปุ๋ยไปแล้วทำอะไรทุกอย่างไปแล้วแต่มันยังเหี่ยว นะครับ ให้พี่น้องลองมาใช้สูตรของผมดูนะครับ ผงชูรสครับ ยี่ห้ออื่นผมไม่เคยใช้นะครับผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับอายิโนโมโตะนะครับ หนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งเป้ คนให้เข้ากันดีๆนะครับฉีดพ่นช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า ฉีดเหมือนฮอร์โมนนี่แหละครับ ช่วงเช้า สายๆมาบ่ายๆหรือว่าช่วงเย็นเราสังเกตดูนะครับว่า ดอกเรามันจะฟื้นคืนชีพไหมนะครับ ส่วนใบที่มันเหี่ยวใบที่ มันเหลือง ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ มันก็จะค่อยๆเขียวขึ้นนะครับ แต่อาการที่ดอกเหี่ยวเอ่อ ใบเหี่ยวเนี่ย มันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากสองสาเหตุ ขาดน้ำ นะครับแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าเหี่ยวเขียวหรือว่าเชื้อรานะครับ ไอ้ตัวนั้นนี่มันก็ต้องไปแก้ ด้วยการฉีดพ่นสารกำจัดเชื้อรานะครับ หรือไม่ก็ถ้ามันขาดน้ำเราก็เติมน้ำไปอีก อันนั้นอาการของใบเหี่ยวนะครับ แต่อาการที่ดอกเหี่ยวที่ผมว่ามานี้นะครับ นอกเหนือจากการที่เราเติมน้ำเติมปุ๋ยฉีดพ่น สารกำจัดจำพวกเพลี้ยพวกแมลงไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเหี่ยว ก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับ สูตรที่ผมใช้แล้วมันได้ผล ก็เลยนำมาแชร์ให้กับพี่น้องได้เอาไปใช้ด้วยกันนะครับ เป็นสูตรที่ คิดขึ้นมาได้ แบบภาษาชาวบ้าน คิดมาได้แบบ เอ่อมั่วๆนะครับ ผมก็ลองดู ลองทำดูว่ามันได้ไหมหรือยังไง ก็มันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ